สวัสดีครับ วันนี้เมื่อสงกรานต์ครับแต่ว่าเห็นว่าสิเปียกอีหยังเลยครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับ
ไหนขอเสียงสาวโสดสักหนึ่งหน่อยแล้ว
กินน้ำกันครับ
พิเศษคนโสดนะเพลงนี้นะ เห็นแต่สันตาวันแล้วก็ให้น้องตายใจ
อันนั้นตัวอย่างที่พอดีครับพ่อเสียงครับ
มันเป็นจังหน่อยสอน
ทีมงานครับคุณหนาคุณตา แต่ว่าเห็นเตียวนี้ท้องใกล้แล้วครับ ต้องใส่กินหลาย
สองอัน
<laughs> เออเออ มีหลายอย่างครับ น้ำแข็งใสกับมีก้อยกับมีครับ ผักงานครับย่ามเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ครับย่ามกินก็เอากันจักหน่อยอยู่ อย่ามาเว้าติมึงน่ะกินอยู่ซุยามติ <laughs> เบิ่งเตาครับ ออกแบบมาจากกรุงเทพครับ ฮะ โอ้ยถ่ายตัวนึงครับ
เย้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  วันนี้ใครยังโสดอยู่ได้โปรดเล็งคนที่ใช่ แล้วร้องเพลงนี้ไปด้วยกัน
บ่มีไปเล่นน้ำแล้วครับบรรยากาศโคตรร้อนเลย
โสดไหมจ๊ะ
มา เผาปลา
น้องอายหลายออกมือแรกยังทำไอ้ว่าไอ้นี้เมียไปจะยังบอก
เฮ้ยเฮ้ย ได้ฟิวแล้วครับเบิร์ดหลายแล้วเมื่อนี่
คุยกันเด้อ ช่วยหน่อยเด้อ มาอายหลายเด้อช่วยหน่อยช่วยหน่อย น้องอายหลาย
โชว์วิธีใส่โชว์วิธีใส่
ไอ้ว่าไอ้เมียไป
วิธีใส่ใส่ยังไงนี่
ปิดอยู่บ่
ฮะปิดแม้มันยังกี่วัน ฮึบเอ้ย เดี๋ยวตำเครื่องครับบัดนี้เดี๋ยวพาไปตำเครื่อง
เบาๆที่มาเบาสาวที่ก็ต้อง
แห้งครับ
โอ้พี่มาแห้งคือพอเนาะ
อยากออกมาแล้ว
ไปมากก็แซงหมดแล้วครับ
พี่ดินแห้งคือพอวะ
พอกันสิควาดคือกันครับ เก้าเหรียญคือกันอันนี้เลยใกล้เรื่องเนาะ แต่เป็นหนูนี่ว่ามันบ่มีเดียว โอ้ยเว้าละลืมว่าสิไปซื้อหนูมาสุปิ้งมา
ใส่มีวะ
นี่อยู่นี่ตารางนี่ นั่นแล้วว่าลงมาหาเราสองเทื่อเงินจุดตรวจกว่าท่านใจเราอยู่
เต้าสอง
เฒ่าเราบ่อยากไปไสครับติดบ้านแล้วตอนนี้
เอาทานมันบ่แห้งของกันก็กระดูกลงแล้ว
งมนะมันยังห่อนทั้งสอง
ผู้ได้เอาแบบครับ
โอ้มาจากบริษัทอาซาฮีหมดแล้วเนาะ ผู้จัดการเราสั่งเขาเฮ็ดมาให้
บอกเลยไหม มึงบอกเอาไก่บอกบัดนี้ ไก่ชุบคือมีแต่บัดนี้ มีไก่ไหมมีไก่อันนี้ปลานี่ปูไหม
ตายไว้เชี่ยมันมากินเดี๋ยวผม
แล้วตำเครื่องครับบัดนี้ จะบาทก่อนเด้อ โอ้ ไอ้เนี่ย
เจ้า
เครื่องเย็นก่อน เครื่องเย็นเลยเนี่ย
อะไรพวกปูเบียนะจับไป
เจ้าไปเจ้าเฮ็ดไปว่า
เอาปูนี้โดดจะเยี่ยม
โอ้ยบอกตำรวจมาเลยนะ ว่าแม่นดารามาเนาะเสียงอะไร
พวกตาก่อน
200เป็นย่างตั้มตานี่เปิดนี่
ปลาโกกิน
200เป็นย่างตั้มเปิด
ไก่ไม่ครับ
กินเบิร์ดนะกินเบิร์ด ได้จะปูเลี้ยงน่ะได้จะปูเลี้ยงน่ะ
ไก่เต้าก็ไม่มี
เอาเป็นกิน
เออเดี๋ยวจะ
แม่งก็เบิด
ข้าเสียไถอยู่กับฟังคนมันแล้วอยู่ว่าซั่น แล้วก็สิมาเห็น
200เป็นย่างตั้ม
เขาใส่ไถอยู่ เครื่องสองเศร้าไถหนักกว่าบาทนี้ เปลี่ยนเครื่องมาใหม่
ก่อนเยอะก่อนเยอะก่อน
นี่
เดี๋ยวเคี่ยน้อยๆก่อนน่ะเศร้าหาเนี่ย เคี่ยน้อยๆก่อนน่ะ
มาแล้วครับบัดนี้สุกคักแล้ว
ไอ้ว่าไอ้คำอยู่ว่าไอ้ว่า ไอ้ว่าไอ้ยังก็จะไม่ชอบยังว่า ไอ้โอกาสที่ ไอ้ว่า ใจแล้วไม่ชอบใจไอ้ว่า ไอ้เรื่องไง
ไป
เจียยังเจียพอยัง ดาวโบราณเปิดยังแจ้งเสีย
แซ่บครับแซ่บ
แจ้งอะไรวะ
เด้อ
ดาว
นี่ตัวนึงครับเอาของเผาก็ออกอยู่ สงกรานต์บ่ไปใส่ครับมันเปียก ว้ายฮ้อนฮ้อนฮ้อน เอาแปลว่าเคยเห็นแล้วเนาะครับ <laughs> มันฮ้อนเดี๋ยวหาแนวมางานกันก่อน ครับ ทีมงาน ตำสูงครับอันนั้น เด้อครับกินข้าวกินน้ำกันเด้อ สงกรานต์คือจะบ่ได้ไปไสดอกของไงล่ะ <laughs> ใกล้แล้วว่าซั่นครับ ทีมงานส่งสุราที่ออกแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับจวดก่อนบัดนี้เนี่ย ว่างานเนี่ยอดเอาเด้อพี่น้องกินหลายบ่ได้ มันจะได้ไปซื้อ <laughs> เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ